โตเกียวลำซิ่งมาฮอดจอดถึงแล้วเด้อ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับกับโตเกียวไลฟ์สตรีมมิ่ง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราโตเกียวมิวสิกด้วยนะ ฟ้าเต็มพิธีอาญาพี่น้องผู้นี้ บอกเลยว่าหมอลำซิ่งแนวหน้าเมืองไทยยืนอยู่ตรงนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันครับพี่น้องมือนี้ผู้ใดแน่ มาจากมุกดาหารอำนาจเจริญ ทั่วฟ้าเมียงไทย เออ สวัสดีครับพวกเราโตเกียวมิวสิกรายงานตัวจ้า ปาดมาหอดแล้วพี่น้อง หลังจากที่เขาซ้อมกันเบิร์ดมือเบิร์ดเว้นครับพี่น้องมือนี้รอบนี้มาในคอนเซปต์โตเกียวลำซิ่งลำซิ่งโชว์ครับพี่น้องมีทั้งหัวหน้าทีมมีทั้งโค้ชผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมทีมงานโตเกียวมิวสิกสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนผู้ใดเข้ามาแล้วกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่บพี่น้องแห่งร่างใจพวกเขาเลยเด้อพี่น้องเด้อมือนี้อาจจะแบบว่าบ้านเรียบร้อยทุกอย่างมือนี้ซ้อมใหญ่ระบบแสงสีเสียงกำลังทดสอบอยู่นะครับพี่น้องกำลังทดสอบระบบไฟระบบแสงนะครับแต่ว่าอย่างอื่นเขากะทยอยเตรียมนวดเตรียมตัวกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเจอกับทีม A และทีม B ว่ามีใครกันบ้างนะครับผมอันดับแรกส่งให้กับหัวหน้าทีม
ครับ
A
สวัสดีครับวิเชียรเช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 ื้อทองครับ
เชื่อไอ้ เอา ตะกี้เปลี่ยนวิเชียนใช่เลยตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลไม่แล้วบ่
เปลี่ยนเป็นเชื้อทองแล้วครับผม
มันเป็นอย่างละอาจารย์
อันอยากเปลี่ยนหรือซื้อครับผมแมนอันนี้คือรอบที่สองครับ
โอ้
ที่แรกขี่รถมากก็เลยว่าว่าจะเปลี่ยนอีกอยู่
เตี้ย
เป็นวิเชียร
ชิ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 
บุรีแต่ว่าคิดไปคิดมาก
บุญโอ
โอ้ยสิมามีเทียนบุรีอีหยังอันนั้นมันไก่ย่าง
อันพอ โอ้ ขอโทษครับขอโทษครับ ก็เลยคิดขี่รถมาหอดนี่แหละปากทางนี่แหละก็เลยว่า
เออครับ
ว่าจะเปลี่ยนเป็นวิเชียรโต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 เกียว
บ่
อืมแต่ว่า
เออ
เออ
บ่รู้ว่า
พอดี
ฮะ
พอดีละมื้อนี้อาย
ว่า
ฝากไว้เลยฝากไว้เลยเพิ่นสิเปิดตัววันที่ยี่สิบสามนี่
เดี๋ยวอันนี้ฝากว่าฝากพี่น้องรอติดตาม
อ่า
ซิ อันนี้บ่ฮันได้บ่ฮันได้บอกบ่ฮันได้บอก
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้และมีเซอร์ไพรส์เสมอ
ใช่ครับผมแมนเพราะว่าที่นี่มีเซอร์ไพรส์เสมอเพราะฉะนั้นแล้ว บ่บอกหรอก
อย่างที่บอกว่าโตเกียวลัมซิงเฮ้ารอบนี้มีทั้งหมดสองทีม
ครับ
ทีม A และทีม B
อันนี้เป็นหัวหน้าทีม A ครับผม
หัวหน้าโจกบอกครับไอ้
แมนครับหัวโจกหัวโกโดเลยล่ะ
ป้า เขาจะไปสู่ทีม B ได้บ่ล่ะผลงานเพลงเขายังโดดเด่นอยู่
สู่บ่สู่ พี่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 โค้ดครับโค้ดโค้ดดูเอาดูเอาเบิ้งโค้ดก็หู้แล้ว
โอ้ ย
อย่าเบาเด้อโค้ชทีมบีตะกี้กับซ้ำนี่ละ
ฮะ
โค้ชทีมบีกระได
เดี๋ยว บอสขา
จ้า
พูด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 
พี่พี่พี่
โอ
โอ้ยนอ้
ย
มาศูนย์แถะ
ยังมันหลงเสียงไว้เนาะ
เออ
มือนี่เสียงบ่สู่กะสร้างแต่ว่าน้ำหนักข่อยหลายกอ
เออ
นั่นเนี่ย
เออ
นี่แหละเขาเอิ่นหมอลำไย
อันนี้คือคุณตากี้
ค่ะ
จากจังหวัดอุดรธานี
สวัสดีค่ะน้องตะกี้หีหวานค่ะ
ครับผมอุ้ย
ว่าได้ดีบอ
ฮะ
หวานบ่หวานสิถามไผดีเนาะ
เสียกองว่าอยู่ไปซิมเบิ้งขนาดมา
ว้า โอ้ยมันเพิ่นติดงานเหรอตี ค่ะ
มือนี้รับบทเป็นอย่างครับคุณครู
อันนี้คือโค้ชโค้ชทีม A ของเรานะครับผม
แมนค่ะ
หมายถึงว่าความปังความเป๊ะวันนี้ต้องแบบโค้ชเป็นคนคุมเอ้งเลยทุกบทบาท
เว ย
โอ้
เลย
ยข่อยเบิ้งแล้วซ้อมบางยานี่ทีมบีนะ
เป็นจะไหน
จักเฮ็ดอีหยังเป็นอีหยัง
เนาะ อีหลีอีหลี
มันคืออย่างมันคือล่ำอย่าง
อันคาเทียจังสี่เศร้าซะไปหมู่แม่ว่า
แม่น บ่ต้องมาแข่งเลยคันสิเฮ็ดซ้ำนี่นะ
ผู้ใดเขาสิเอาของแท้ออกมาซ้อมคะ
เออ
เออ
บ่แม่นแท้บ่แท้บ่แม่นแท้บ่แท้เพราะว่าเบิ่งแล้ว
เป็นยังไง
อันผู้นี้กะโอ้ยน้องกะถือขี้บ่ถือขี้เนี่ย
เออ
อันผู้นี้กะจักไหลเนี่ยบ่ไหลเนี่ย
เออ
อันผู้นี้กะเขาจังว่ากับบ่ถือ
เออ
โอ้ยอันมวยซุ่มจักบ่มวยซุ่มน่ะ
ใส่ บ่ผ่าน บ
เออ่
เอา
เออไผก็สิมาซอกก็เห็นซึ่งๆนะเขาก็เห็นมวยกันเบิดตัว
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
เออ นางคนละฟังห่านเด้อจ้า
เอ
บ่
แมน
อ
แมนหลังเดี๋ยวหลังหันไอไอไอวิเชียนมานี่แน่มานี่แน่
อย่าเอาความจริงมาเบาเล่น
สังเกตว่าสังเกตว่าวิเชียนเป็นอย่างคือว่าไปนั่งอยู่หัน
ว่าจังไดอายว่าจังได ค่ะ
ผุนเอิญเข้าไปผุนดึงแขนมานี่อันโคดโคดเพิ่นเด้บ่จิเป็นฝนระดาวัน
เออทีมบี
เออเออ
บิวอ่าบ่จิเป็นทีมงานเพิ่นอ้อม
ครับ
เออ
อ้อมเข้าไปเลยบ่ให้เฮาลุก
ครับ
บ่แม่นดอก
ลุกก็ลุกบ่ได้
เว้าไปเองเพิ่นน่ะมานั่งกลางวงเขาเขาประซุ่มกันอยู่ใส่เสือกได้นี่
ไม่เลยบ่แมน
บ่แมน
และ และฝั่งนี้คือทีม B
ค่ะ
แมน
นำโดยคุณฝนลัดดาวันครับ
ฝนลัดดาวัน ค่ะ
มีเพลงดังคือกันเด้อทางนี่
เอาท่านี่กับผลงานเพลงโดดเด่นเด้
บอกไปแม่
โอ้ยเสียงตะเวนจ้าผู้ใดบ่ได้มาแบบแหล่ๆเด้
เอาเจ้าของเพลงแสงตะเวนจาตี
ว้ายบดขี่บดตูดเด้ดิ
ใส่ขอฟังแน่จักนิดจะน้อยได้บ่
เสอ่ะซ้ำดิพ่อ
แม่
โอ้ยขึ้นหน่อยเทสู
เบิ่งติล่ะ
เอาถ้าฟังตอน
เบิ่งติล่ะ
original เนาะ
อักไว้ว่าสันแสงตะเวนจ้าอันอันอันเดี๋ยวโคดโคดเพลงหยังก่อนโคดเพลงหยัง
เมื่อยแน่แต่กับสี่ค่ะ
โอ๊ย
เดี๋ยว
จังว่ามันจอยเบิดแล้วย้อนมันสี่หลายนี่
ไผสีซีกะซีผู้ใดสีจ้ากะจ้าก็แล้วแต่
เออ
เออ
นึก
ปาด
นี่
เว้าเว้าอยู่นี่เว้าใส่บุข่อยตีกันแล้วแต่ติ
อย่าขิงหลายอย่าขิงหลาย
ก็ไม่รู้สิ
บางยาเขาบอกกันจังสี่เนาะ
โค้ชทีมบีคุณบิวพรภ
ค่ะ
แมนค่ะ
าเป็นยังไงแนวรอบนี้เฮ้า
ค่ะ อุ้ยมวนแห้งค่ะเนี่ยทีมเอเนี่ยวังวังสอบมั้งหันนี่
เออเออเออ
เดี๋ยว
ขนออกมาเบิดขนออกมาขิงเข้ามาสัน
โอ้
เออ
ขนออกมาเบิด
เห็นหอดล่ำใส่ไงอ่ะ
แล้วถามแน่ว่าตอนที่แข่งแต่แท้นั่นมีซ้ำนี่บอก
เนี่ย
เดี๋ยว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 ถามเนี่ย อันที่ตอบบอสว่าบางหันมวนค่ะนี่ย่องทีมเอแม่นบ่เออบางทีละย่องเฮากับเป็นมวนค่ะเพิ่นว่าทีมเอเพิ่นว่า
เขาเอาอยู่กับเขาเม
กระทำทากระทำทาปูทางไปซื้อ
ถามแน่
ค่ะ
ทีม B เนี่ยมีใครเป็นตัวตึงครับในรอบนี้
อ้าว ตัวไหนวะ
บอสว่ามีผู้ใดตึงเลยได้บอส
เดี๋ยวโคตรกับหัวหน้านี่ละตึงกว่ามูตอนนี้นะ
เออ
เริ่มตึงแล้ว
ถามหาตัวตึงเหรอคะ
ครับผม
ต้องน้องซีแกมปลาทูน้อยเท่านั้นค่ะนี่
ป้า คือได้ตัวดีตัวเด็ดไปแท้
น้อยๆแคนแคน
ได้ตัวเจี๊ยดได้บอส
รอบนี้มอบหมายบทบาทอะไรให้น้องซีแกมครับ
ล่ำนิทานผลแล้วเคยมีบ่
โค้ช ฮะ
เด็กน้อย
ที่
สิล่ำนิทานให้ฟัง
เออ
โอ้ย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 
ใส่ลูกขอฟัง
อย่าอ่างหลายอย่าอ่างหลายอย่าอ่างเราจะมาอุบลเลยเถอะ
เออ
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 แล้วฟังทีมดีเดี๋ยวมีตัวตึงเป็นผู้ใดครับ
อันนี้จำ
มีแล้วเนาะ
สายตัวตึง
นี่ดิอันนั้นปลาทูบ่
ปาด
ทางนั้นหลายจะว่าจักสีเรียกผู้ใดออกมา
อันนี้ปลาทู่
อันนี้สูงยาวเข่าดี
ปลาอะไรครับ
อ่า
ปลา
ปลาซิวเอา
ปรากฏว่า ลีโอสามขวดร้อย
อาจังซี่ให้โค้ชแนะนำตัวศิลปินของเขาว่าทีมเอของเขามีผู้ไหนแน่
โค้ชมาจัดเลยลูก
ค่ะอ่ะเอาคนแรกก่อนเลยนะคะนักร้องนักร้องหนุ่มบ่นี่
นักร้องหนุ่ม
นักร้องหนุ่ม
แมนครับนักร้อง
มีฉายาบอมีฉายาบอบอกพี่น้องเพิ่นก่อน
นักร้องเด็กน้อยอีพี่โตลีโอโต
โอ้
ได้พ่อแม่
เออได้ได้มือนี่มือนี่ให้ผ่าน
อีปีโต
เออ
อันนั้นคือบทสวดบทลูก
ทีมเออีปีโตแล้วอยากฟังทีมบีมีผู้ใดแน่
เอาทีมบีผู้ใดแน่
ขันทางนั้นว่าอีปีโตบ่คอยก็ได้ หีโตเลยค่ะ แจ็คก็สิว่าว่าจะได้น้องสูงมึงก็โยนมาไว้ให้เนาะ
อาจารย์ซี่รายงานตัวลวดเดี่ยวเลยฟังเฮา
แมนอยู่ค่ะบอสแมนอยู่ค่ะอย่าโยนไปโยนมาถนูบ่ท่าน
มามานี่
สวัสดีครับหมอลำชินจังหน่อยล้มหัวกุดครับ
ว้ายบอแมน บอแมนชินจังเพชรนนตุนเตี๋ย
เป็นนนตุน
ผู้นี้ตีล่ำพญาสิ่งบางแรงอะนะ
โอ้ยมันจะแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ป้าดเนื้อหลุดออกมาจากหมอลำซิง
เตี๋ย ของแท้บอ
บอท่านเดี๋ยวมาเบิร์ดเลยครับบอสแมนครับก่อนซอยอีกแปดสิบแปดก่อนบอท่านเดี๋ยวออกมาครับ
นี่ไรก็แบ่งมาทางนี้นะเด้อ
แต่มันล่ำอันขวดเทึงหยุ่มเทึงเหี่ยวเทึงหยุ่มเทึงเหี่ยว ผู้ใดอีกครับ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตน้อยร้อยเสียคุยครับผมสวัสดีครับ
ลูก
มาใส่ส่งคือจะกับแม่เทสู
ร้อยตอนไหนบอกแม่นะเด้อ
จักดีบ่ดีเบิ้งแอลก็หูตัว
อาสิอยากน้ำในทออย่ามาเสียกเถอะลูกตั้งแต่มาเสียกแม่ก็เสียวอยู่
เอาคนต่อไปครับ
คนต่อไป
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลหอยหวานค่ะ ก็แม่หวานกับหอยหวานเหรอเนาะ
อ่ะมา
สวัสดีค่ะหมอลำสาวดาวยั่วเจนนี่น้อยหมอยลำตาค่ะ
เบิ้งทีลาทีมบีเบิ้งทีลา
คอยใหญ่ทีมท่านอยู่บ่เดิน
อันนี้อันนี้ผัวมือกองโอ้เมียมือกอง
เอาละวังนะแม่ ไม่สิเป็นบึ้มแล้วกันเอาหาสายยาให้มันทันเด้อ
สวัสดีครับแม็กซ์รันโตเกียวมิวสิกนะครับบอได้ดีแต่สวย สีกะดี
ทีมมันขึ้นเลยเถอะ
หายใจน้ำบ่ท่านเด้เนาะ
โอ้ยบอกกันนี่กูรุ่นบันนี้
ทีมนั้นสิบแปดบวกเลยว่ะ
สวัสดีครับน้องเวฟ อ่องเอ๋อเสลอครบจบที่เดียวครับผม
นี่ตั้งแต่ฉายาแต่ละคนก็ต้องกินขาดแล้ว
เดี๋ยว
อย่าพูดจังเลยทีมบีนี่มีฉายาคือทีมเอบอ
เขาบอกมีสิบแปดบวกคือเพิ่นดอก
มีอย่างล่ะ
เขามีแต่มหาเศรษฐีผุนทีมเขาน่ะ
ป้าดเดี๋ยวก่อนพ่อศิลปินแดนเซอร์เขากับมีเด
อ๋อ
คือว่าเต้นดีครั้งแน่แท้
ดีแล้วเนาะอันนี้จ้างตรง
แมน
แมน
สั่งตรงมาโดยเฉพาะเลย
สาวเท้าไฟใจเกินร้อย
เอาขอดูขอรายงานตัวทีละคนหน่อยครับสำหรับทีม A Dancer
มาล่ะมา
มาล่ะมา
มามาจากใสอีนั่งนี่น่ะสวยก็มูมากก่อนมู
สวยแล้วสี่โมงแรกจะมาหอด
ชื่อวาดค่ะ
ฮะ
วาดเขียนค่ะ
วะยังก่อ
วาดเขียนค่ะ
โอบาเขียน
โอ้ยกระเป๋าคอยเอามาน้องยังมาลูกมาเร็ว
อันนี้น้องระบายบอสด้วยน้องอันมันน้องบ้านไปแล้วเมื่อกี้นี่
สวัสดีค่ะชื่อน้องแป้งจ้า
ๆน้องแป้ง
แป้งจ้า
น้องแป้งน้องแป้งครับ
น้องแป้งน้องแป้งคนสวยจังหน่อยน้องแป้งสิโชว์เอว
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเนยค่ะ
น้องเนยฟาดมีทุกอย่างอยู่นี่
เนยกรอบไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องปุ้มค่ะ
น้องน้องปุ้ม
น้องปุ้ม
น้องปุ้มปุยสัญจร
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องชนค่ะ
น้องชนปาดเป็นแต่เจ็บเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องดาวค่ะ
น้องดาว
น้องดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม
โมหกโรงเรียนบ้านหนองใหญ่
มาสักหัวหน้าทีมนี่แต่มัน
เอาทีมนำดูบัตร
เอาจังสี่อย่าละหลาย ๆ ทีมบีเขาสิขนบักกิ้งลูกแล้ว
เออ
เออ
เป็นอย่างคือคนคิงลูก
เขาว่ามีดอกสิบแปดบอทที่เขามีแต่เพศเพศเพศระดับเศรษฐี
เห็นปะล่ะเอาหาทีมแนะนำตัวลูกทีมแน่
สวัสดีค่ะ ฝนลัดดาวันเพชร แตกแหลกค่ะ
เออเบิ่งส่งเป็นทะเลอยู่
รวยเลยรวยแห้ง
เอาคือต้นว่าเพชรเอารวยเอารวยเอา
สวัสดีครับน้องซี่แก้มเพชรจิ้มแหล่ค่ะ
โอ้ย
กูไปจัง สวัสดีค่ะน้องบิวพรณภาเพชรมายาค่ะ เอาอันนี้เอาไว้ที่หลังเอาป๋ากีก่อนอีพี่นี่หัวแตกป่ะนี่
สวัสดีครับผู้กีตาร์บาร์เซิงครับผม
สวัสดีครับน้องบอลเพชรกันยัดครับ
เรียนยังกระจกไปทั้งหมดเลยเด้อสู่ข้างหลังข้างหลังอยู่
เอา สวัสดีครับน้องชอปเปอร์ ใส่แต่บ็อกเซอร์แต่บ็อกใส่กางเกงในครับผม
เออ
เดี๋ยวคนคน
ได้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 มาเบาเป็นตะย่าน
สวัสดีหลายๆครับผม น้องก้องพญาเซิงครับเพชรโนตุน
ว่างหัน ว่าง
กูบอกแล้วว่าอย่าอยู่ทั้งหลังมันเล่นบ่ได้มันเบิดแล้วแนวเล่นนั่น
ว่างหันน้องซี่แกมเพชรจิ้มแหล่ น้องสแตมเพชรแต่แต่ค่ะ แต่ว่าพ่อแหล่เด้ ขาวชมพู่
ป๊าดศิลปินแหล่ซ้ำนี่แดนเซอร์สีแหล่ซ้ำไหนบัดดี
มาแดนเซอร์เฮาแดนเซอร์เฮาก็มีเด้มีเพชรคือกันเด้
ป๊าด
เพชรหยังรู้บ่เพชรซ้อมจ้อ มาค่ะแดนเซอร์สาว
สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นเพชรซอมจอค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ น้องเมเปิลค่ะ เพชรยอมค่ะ
เออ
เพชรยอม
ของปลอมเมื่อวานเนี่ย
เขามาในรูปแบบเพชรย้อมหรือเพชรซาอู
เออ
สวัสดีค่ะ น้องปาร์ตี้ค่ะ
น้อง
เพชรหยังลูก
ไม่มีเพชร
อีนี่ใส่หนีทกสบทัดแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องรูปน้ำค่ะ
เพชรอะไรลูก
เพชรบจ่าค่ะ
เพชรพ่อจ้าเพชรหมอง โอ้ยตระกูลกูเพชร
สวัสดีค่ะ น้องมวยลี่เพชรลี่ซอค่ะ
ปีนี้เลิกเหลือมัดผู้ใดมาจีบเนี่ย
โอ้โห ทีมบีไม่ธรรมดานะครับ เออ คนนี้น่าจะฮึบ เออ
ระดับมีสแกน
แต่แดดแต่แต่แต่แดดแต่แต่แดดแต่แดดแต่แดดเอาอีกที่เกี่ยวแถวสู
เศร้าเศร้ามึงไล่งานตู่ก่อนมึงจะเข้าไป
เบิ่งติล่ะทีมบีนะเบิ่งติล่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเปยค่ะใช้ไรเปยค่ะมอมี่เพชรค่ะ
ใช้ลายเปย
และนี่คือทีม A และทีม B ครับพี่น้องในโตเกียวมิวสิกสตรีมมิ่ง อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด มากับตอนที่มีชื่อว่าโตเกียวลำซิ่งครับพี่น้องมืออื่นแล้วทำการแสดงอีหลี พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วรับชมทางบ้านตอนนี้นะครับผม เจ็ดพัน แปดพัน ท่านที่กำลังรับชมอยู่ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วมองเก้ามองเดิมครับพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ถือว่ารวมสืบสานความเป็นหมอลำซิ่งหมอลำยาวบานเท่าครับพี่น้องมารอบนี้รอบก่อนรอบรอบก่อนเมื่อกี้นี่เป็นหมอลำบันเทิงศิลป์เด้เป็นหมอลำเรื่องต่อก่อนรอบนี้เขามาสืบสานหมอลำซิ่ง
แมนครับหมอลำซิ่งเขามีอย่างแน่เดี๋ยวจะได้เบิ่งแน่นอน
ใช่ วันนี้นะครับผมยังมีเวลาซื้ออยู่ ขอเตือนว่าถ้าซื้อพรุ่งนี้ ทุกรอบที่เราเตือนกันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับซื้อก้อนเล่นมือนึงว่าเป็นยั้งพี่น้องจังใดก็ได้เข่าคือเก่านะครับผมให้กำลังใจ เอฟ ซี บ้านใดบ้านโตเกียวบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้านแดนเซอร์บ้านนักร้องบ้านคอนวอยกับเขามานะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังทีม A กับผลงานเพลงเพราะ
ๆเพลงเพื่อชีวิต
เพลงเพื่อชีวิต
ชีวิตไผ่
ชีวิตไผ่
ชีวิตไผ่ชีวิตไผ่
เพื่อชีวิตคอยนี่ละ
มันมันมันหลอกวางไหนอาจารย์วิเชียรวิเชียรเสียทอง
เอาดีๆเด้อ
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะเดี๋ยวซื้อเพลงก่อน
เอาซื้อเพลง
ซื้อเพลงสุดท้ายกับพายเขา
อ่ะสุดท้ายก็พายเขาพายที่บีดี
ว้าย
แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
บ่ยอมบ่ยอมมือนี่จังใดเป็นใดเป็นกันมือนี่